หากใครเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้น จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดคอมเมนต์ กดหัวใจ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรัก สำหรับใครที่เห็นภาพใบนี้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาค่ะ มีผู้คนมากมายที่เข้ารับคำปรึกษา และส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหาเรื่องความรักให้เราได้คลี่คลายในใจนะคะ พลังของความเจ็บปวด พลังของความเศร้าโศกเสียใจ วันนี้ไพ่ใบนี้ได้แสดงให้เราเห็นแล้วค่ะว่า ผู้คนส่วนใหญ่ กำลังมีปัญหาเรื่องหัวใจของตัวเองเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เรามารักษาหัวใจของเรากันดูดีไหมคะ และขอทำหน้าที่นั้นให้กับทุกคนค่ะ เพื่อคลายใจของแต่ละคน ให้เบาขึ้น เพียงเล็กน้อยก็ยังดี หลายคนนะคะอาจจะรู้สึกถึงความเจ็บช้ำ ความปวดร้าวที่เกิดขึ้นจากความรัก สิ่งที่เราเคยมีอยู่วันนี้ได้สูญสลายหายไป ไม่ว่าจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากคนที่เรารัก รวมไปถึง ความรักที่เกิดจากการรักตัวเอง สิ่งที่เราผูกพัน ใจของเราที่ไปผูกกับคนที่เรารัก ใจของเราที่ผูกกับคนอื่น วันนี้ได้เป็นพันธนาการ ล็อก และตรึงเราไว้กับหัวใจของเราที่หายไป เรากำลังวนเวียนอยู่กับความทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจ และอยากจะให้ทุกคนลืมตาค่ะ หากใครกำลังเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วแล้วก็ จงลืมตาขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆแกะปมในใจ ค่อยๆคลายเชือกที่พันธนาการมือของคุณไว้ และเก็บหัวใจของคุณ กลับเข้าสู่ที่เดิม เพราะนั่นจะทำให้คุณเห็นหัวใจของคุณ เห็นความรัก ว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เราไม่เคยได้รักตัวเองเลย ที่ผ่านมาเรารักคนอื่นมากกว่าตัวเรา ทำทุกอย่างเพื่อเขา ทำทุกอย่าง เพราะเราคิดว่านั่นคือความสุขในชีวิตที่แท้จริง แต่ในความเป็นจริงค่ะ ความรัก อาจหมดอายุได้ หากเราไม่ได้ดูแล หากคนสองคนไม่เห็นคุณค่าในความรักของกันและกันแล้วแล้วก็ ความรักนั้นก็จะหายไป วันนี้หากใครกำลังทุกข์ใจเสียใจกับการที่คนรักของคุณไปมีความรักใหม่ อยากจะบอกว่านี่คือโอกาสของคุณนะคะ โอกาสที่คุณจะได้กลับมารักตัวเอง ลองดูผู้หญิงในภาพนี้สิคะว่าเขาสวยแค่ไหน ลองดูว่าเขาอมทุกข์แค่ไหน ความสวยที่เขาเคยมีได้เจือจางหายไป นัทอยากจะให้ทุกคนลืมตา อยู่กับความเป็นจริง แล้วเก็บหัวใจของคุณ เก็บความรักของคุณ กลับมารักตัวเอง ทำตัวเองให้สวย ทำตัวเองให้แข็งแรง แล้วสร้างชีวิตของคุณจากหัวใจของคุณ ถ้าหากจะถามว่าเขาจะกลับมาไหม นัทจะบอกแบบนี้ค่ะว่า อย่าคาดหวังกับคนอื่น กับหัวใจของคนอื่นเลยค่ะ เพราะขนาดหัวใจของเราเอง เรายังไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำในวันนี้คือ กลับมารักตัวเอง เห็นหัวใจของตัวเอง เก็บหัวใจของตัวเองกลับเข้าไปสู่ร่างกายของเรา แล้วก็รักษาเขา รักเขาเหมือนอย่างที่เรารักคนอื่นให้ได้ค่ะ เมื่อคุณรักตัวเองได้แล้วแล้วก็สิ่งดีๆในชีวิตของคุณจะปรากฏ คุณจะเป็นคนที่สวยและรวยมาก และเชื่อนะคะว่าคนที่กำลังเจ็บปวดความรัก นี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณได้รักตัวเอง โอกาสที่คุณจะได้สร้างตัวเอง หากใครคิดที่อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง หากใครคิดที่อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วแล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะ คุณจะเป็นคนที่รวยมากๆ คุณจะเป็นคนที่สวยมากๆ เพราะคุณจะได้กลับมารักตัวเอง และดูแลหัวใจตัวเอง ดูแลร่างกายของคุณ ทำตัวเองให้สวยที่สุดในชีวิตเท่าที่คุณจะทำได้ มีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเอง มีความสุขกับการทำทุกอย่างเพื่อตัวของตัวเอง ไม่มีใครรักคุณได้เท่ากับคุณรักตัวเองนะคะ จงลืมตาตื่นได้แล้วค่ะ แล้วคุณต้องสร้างชีวิตด้วยตัวคุณเอง ไม่ต้องง้อใครค่ะ แค่ตัวเรานั้นสามารถที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข นี่ค่ะ คือหน้าที่ของคุณ และจะยิ่งดีไปมากกว่านี้อีก ถ้าหากว่าเราสามารถเป็นคนที่สวยและรวยได้ด้วยตัวเราเอง โดยไม่ต้องไปพึ่งใคร ที่สำคัญ หากคุณจะทำธุรกิจอะไร หากคุณจะทำอาชีพอะไร คุณจะทำสำเร็จแน่นอน เพราะวันนี้คุณรักตัวเองแล้ว มันอาจจะดูยากนะคะ แต่คุณต้องฝึกและฝืนค่ะ ไม่มีใครสามารถรักตัวเองได้ตั้งแต่เกิด และอยากให้กำลังใจทุกคนค่ะ กลับมารักตัวเอง ถ้าวันใดคุณรักตัวเองได้แล้วแล้วก็ วันนั้นจะเป็นวันที่คุณมีความสุขที่สุด และคุณจะได้รู้เลยว่าโลกใบนี้มันช่างยิ่งใหญ่และงดงามเพียงใด อย่าเอาความรักของคุณไปฝากไว้ให้กับใครคนใดคนหนึ่ง ความรักคือความรู้สึก เราไม่สามารถควบคุมบังคับจิตใจใครได้นะคะ รักตัวเองและมีความสุขกับตัวเองให้ได้ ฝึกและฝืนกำลังใจทำค่ะ เพราะถ้าหากคุณไม่ทำก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ฝืนกำลังใจนะคะ ลุกขึ้นมารักตัวเอง ลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองสวยและรวยมากๆ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ แชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ ด้วยรัก เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง บายณัฏฐ์หมอใจ